ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล เยอะแยะไปหมดเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะยกพวกไปไหนกัน สงสัยจะยกพวกไปตีกัน ฮัลโหล เอาไหม เอาเอา เอา ไอโยเอา แยกเขี้ยว เอาไหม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  ไม่เอาอ่ะ ยัวเยียยัวเยียไปหมดเลย <laughs> ดูดิเมื่อกี้ ตอน ตอนจะให้เราวิ่งหนีพอโยนไปชิ้นหนึ่ง โยนขนมไปชิ้นมากันเต็มเลย แต่โชคร้ายมีขนมติดมือมาแค่ชิ้นเดียว แม่ลูกอ่อนก็หลายตัวอยู่ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของลอลิงไต่ราวนะครับก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ